TAWAN-REVIEW สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่า รีโมท FlySky นะครับจะต่อเข้ากับเครื่องบินปกติที่มี aileron 2 ตัวซ้ายขวานะครับ แล้วก็มี Elevator และก็ Rudder เนี่ยเราจะต่อยังไง มาดูกันนะครับ โดยปกตินะครับในตัว Receive เนี่ยที่มากับตัว รีโมท FlySky รุ่น FS-I6X มันก็จะมีมาให้นะครับว่าแล้วแต่ว่ากี่ Channel ตัวรีโมทเองเนี่ยสามารถมีคุณสมบัติเนี่ยทำได้ 10 Channel นะครับ แต่ Receive ก็แล้วแต่ว่าจะกี่ Channel อย่างตัวเนี้ย Receive จะเป็น 6 Channel นะครับ ใน 6 Channel เนี่ยเขาก็จะเรียงจากล่างขึ้นบนนะครับ ก็เป็น Channel 1 2 3 4 5 6 เสร็จแล้วเขาก็จะมีตัวช่องเปล่าๆอีกช่องหนึ่งมาให้เป็นช่อง bind ซึ่งวิธีการ bind ก็คือ bind ตัว Receive เข้ากับตัวรีโมทเนี่ยผมทำเป็นคลิปเรื่องการ bind ไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูตรงนั้นนะครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเราดูกันตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามันมีหลายช่องนะครับ เราก็ไล่ตั้งแต่ช่องที่ 1 ก่อนนะครับ servo 2ตัวเนี่ยนะครับ servo 2ตัวเนี่ยเวลาที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะมาพ่วงเข้ากับสาย bind เส้นนี้ นะครับ เห็นเส้นเห็นตัวนี้ไหมฮะ servo ตัวนี้ก็วิ่งมานี่ servo ตัวนี้ ก็วิ่งมาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมาพ่วงกันด้วยสาย bind เส้นนี้นะครับ นี่คือสาย Y เดี๋ยวจะดึงออกมาให้ดู เนี่ยเวลาที่เราต่อมาทีแรกมันก็จะเป็น servo ไปเปลือยอย่างนี้แหละครับ2เส้นนะครับ เราจะมีสาย Y ตัวนี้ที่เรียกสาย Y เนี่ยผมตีความเพื่อให้จำง่ายนะครับ มันเหมือนตัว Y ภาษาอังกฤษเป็นตัว Y แล้วเราก็มาต่อเข้ากับ <coughs> ตัว servo ทั้ง2ตัวนะครับ เสียบเข้าไปเลย การเสียบนะครับให้สีดำหรือสีน้ำตาลเนี่ยอยู่ด้านเดียวกัน ต่ออีกเส้นหนึ่งจาก servo เข้านะครับ เหมือนกัน พอต่อเข้าเรียบร้อยเนี่ย ตัวนี้เนี่ยเราจะเสียบเข้าช่อง 1 ของตัว Receive นะครับ ในตัว receive นะครับ มันก็จะเป็น 3 เข็มเหมือนกัน หัวนี่ก็เป็น 3 เข็ม ทีนี้เวลาเสียบเนี่ย มันจะมีด้านหนึ่งของสายเนี่ยที่เป็นสีดำหรือสีน้ำตาลนะครับ บางครั้งก็ จะเป็นสีดำ บางครั้งก็เป็นสีน้ำตาล ส่วนข้างบนเนี่ยจะเป็นเหลือง แดงหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่เราจำแค่ว่าสีดำหรือน้ำตาลพอ เราด้านนี้ลงล่างนะครับ เราก็เสียบเข้าข้างล่าง ของเครื่องบินเลย ไอ้ของ receive ขอโทษครับ แล้วก็เสียบเข้าข้างล่างของ receive ที่ช่อง 1 ตัวถัดไปคือ elevator คือตัวนี้นะครับ ที่เราเรียกว่า up down up down เนี่ยนะครับ มันจะต่อเข้ากับ servo ตัวนี้นะครับ เห็นตัวนี้ไหมครับ ตัวนี้เป็นช่องที่ 2 จะต่อเข้ากับ up down เราก็ลากสาย servo เส้นนี้นะครับ มาเสียบเข้าช่องที่ 2 ถัดจากนั้นนะครับ ก็ตัว speed control ตัวนี้นะครับ speed control เนี่ย สายก็จะยาวมานี่มานี่นะครับ เราก็เสียบเข้าไปที่ช่องที่ 3 ของ receive สุดท้าย rudder นะครับ rudder คือตัวนี้เนี่ย แทนหางที่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยนะครับ เราก็เสียบเข้ากับช่อง ที่ 4 ของตัว receive แค่นี้เองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราต่อเสร็จเรียบร้อย เราก็ เดินสายซะให้เรียบร้อย เก็บสายซะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะ test ให้ดูนะครับ เราก็ขั้นตอนนะครับ เปิดรีโมทขึ้นมาก่อน ถ้าเราตั้งปุ่มโฮแล้วนะฮะให้ดีดปุ่มโฮนะครับ สำคัญนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปอีกอันหนึ่งวิธีการตั้งปุ่มโฮให้นะครับ ปุ่มโฮก็คือว่าถ้าเราพลาดเสียบแบตเตอรี่แล้วเนี่ยเราเผลอไปดันคันเร่งขึ้น มอเตอร์มันจะหยุดหมุนนะครับ ปุ่มโฮมันจะตัดเอาไว้ให้ก่อน พอเราสับสวิตช์เช่น สมมติผมว่าตัวนี้เป็นปุ่มโฮผมกดปั๊บเนี่ย โยกยังไงมันก็จะไม่หมุน แต่ถ้าผมปล่อยมันตรงนี้ปั๊บเนี่ยเร่งก็จะเล่นได้ตามปกตินะครับ ตัวนี้จะมีประโยชน์มาก เดี๋ยวจะทำคลิปให้เลยนะครับ นะครับ เอาล่ะ พอเราเปิดตรงนี้เสร็จเรียบร้อย เราก็เสียบแบตเตอรี่ นะครับ วิธีเช็คนะครับ aileron ซ้ายขวาคือตัวนี้นะครับ มันก็คือ คันโยกตัวนี้ นะครับ โยกซ้าย โยกขวา แปลว่าตอนนี้เชื่อมต่อช่องถูกแล้วนะครับ แต่ถ้ามัน กลับทิศถูกหรือไม่ถูกเนี่ย เดี๋ยวเราไปกลับตรง reverse ได้ เดี๋ยวจะมี คลิปเรื่องการ reverse ให้นะครับ ดูตรงนี้ก่อน ต่อไปนะครับ มาดูตัว up down ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือการโยกขึ้นโยกลง ตอนนี้ต่อถูกช่องเรียบร้อย นะครับ ถัดจากนั้นนะครับ ช่องที่ 3 ก็คือตัวมอเตอร์นะครับ เราต่อเข้ากับตัว speed มาเข้ามอเตอร์ ลองเร่งดู ใช้ได้ถูกต้อง ตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัว rudder ก็คือหางเสือ ก็จะเป็นช่องนี้โยกซ้ายโยกขวานะฮะโยกซ้ายโยกขวา ถ้าแบบนี้ก็แปลว่าเราต่อได้ถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองต่อเล่นกันดูนะครับ บินที่สนุกนะครับ TAWAN-REVIEW สวัสดีครับ